ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการใต้ร่มพระโพธิญาณ ได้นำท่านผู้ฟังทั้งหลายไปศึกษาเรื่องระดับที่เรียกว่าทุเรนิทาน คือเรื่องประวัติของพระพุทธเจ้าในอดีตกาลนานไกล ที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์ระดับอรรถกถา ท่านเล่าว่าคนที่ ในกาลต่อมาจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น จะต้องมีความรู้สึกปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ภายในใจ สืบภพชาติผ่านกาลเวลามาถึง700,000 กัป 700,000 อสงไขยกัป และจากนั้นก็จะเปล่งวาจา แสดงความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ารักษาเจตจำนงตรงนั้นไว้ตลอดระยะเวลา 800,000 กัป 900,000 กัป ในกาลต่อมาคุณธรรมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ประกอบด้วยคุณธรรมหลัก8ประการ ซึ่งจะกล่าวในโอกาสต่อไป และจากจุดนั้นท่านเรียกว่าเป็นนิยตโพธิสัตว์ คือได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า ในอดีตกาลนานไกลเช่นเดียวกันพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง แต่ว่าจะต้องบำเพ็ญบารมีสืบต่อกันมาตามประเภทของพระพุทธเจ้าที่เน้นเรื่องอะไรเป็นสำคัญ อย่างพระพุทธเจ้าของเราเน้นที่ปัญญาเรียกว่าปัญญาธิกะ ก็ต้องใช้เวลาบำเพ็ญบารมีเสียสงไขยกับอีกแสนกับ พระเจ้าบางประเภท เน้นไปที่ศรัทธาเรียกว่าศรัทธาธิกะ ทรงบำเพ็ญบารมีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวคือ8อสงไขยกับ100,000 กัป ประเภทที่สาม ใช้วิริยะคือความเพียร บำเพ็ญบารมีสืบต่อกันมาอีกหนึ่งเท่าตัว คือ16อสงไขยกับแสนกัป และจากนั้นก็จะได้ตรัสรู้ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็มองเฉพาะพระพุทธเจ้าของเราว่า เราก็จึงทรงใช้เวลาบำเพ็ญบารมีมาจนถึง ก็เรียกว่า20อสงไขยกับอีกแสนกัป คือ7บวก9แล้วก็บวก4กับ แสนกัป รวมแล้วก็20อสงไขยกับแสนกัป แต่ภาษาเหล่านี้เอาจริงเวลานับมันไม่รู้จะนับยังไง พระบาลีท่านก็เรียก ในลักษณะที่นึกตัวเลขไม่ออกคำว่าอสงไขยแปลว่านับไม่สิ้นสุดคือนับไม่หวาดไม่ไหว เอาขนาดอสงไขยเราก็แย่แล้ว มันการแสดงให้เห็นถึงความหมุนวนของสังสารวัฏ ความเปลี่ยนแปลงในด้านวาสนาบารมีของคน ถึงเวลานี้ที่จริงก็มีความรู้สึกค่อนข้างขัดแย้งกัน วันก่อนได้ฟังสมองคนกับสมองกล พวกคนระดับศาสตราจารย์มาสนทนากัน อาตมาเองก็เคยร่วมสัมมนากับคนระดับศาสตราจารย์ทางสมอง โรงแรมรามาธิบดี และที่โรงพยาบาลรามาธิบดี แต่พอเอาก็จริงพอจบจากการอภิปราย ก็พยายามซักประเด็นต่างๆของท่าน ก็มีเยอะที่ยังไม่เข้าใจในส่วนประสาทส่วนสมอง ที่น่าสังเกตก็คือ การมองที่ให้ความสำคัญแก่ประสาทส่วนสมอง ซึ่งพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นกายประสาท ก็ท่านเรียกว่ามัทลุงขังคือประสาทส่วนสมอง ถ้าเราดูลักษณะการทำงานก็เหมือนกับสำนักงานของจิต จิตจะอยู่อาศัยในร่างกายแต่ตัวหลักก็อยู่ที่หัวใจ ซึ่งถ้าเราลองสังเกตว่าถ้าหากว่าเราคิดอะไรมากๆเนี่ย จะรู้สึกปวดมึนที่ศีรษะ แต่ถ้าใครทำให้เราตกใจเนี่ยเราจะเต้นที่หัวใจ นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมต่อระหว่างพลังงานคือจิตนั้นมันเป็นนามธรรมแล้วก็เป็นพลังงาน แต่สมองมันก็เป็นรูปธรรม ก็คุณหมอก็พยายามปฏิเสธในแนวถึงการศึกษาของเรา ว่าเราเน้นที่การจำ แล้วก็เทียบเคียงเห็นว่าคนต่างชาติซึ่งไม่เน้นที่การจำเนี่ยเก่งกว่าเรา เราสู้เขาไม่ได้เพราะเราศึกษาตามรูปแบบ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่แปลกนะ คือบารมีเองมันก็มีลักษณะอย่างนี้มันเป็นกระบวนการทางจิต คือหมายความว่าจิตจะทำหน้าที่รับ อารมณ์ที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัส คือรับรูปทางตารับเสียงทางหูรับกลิ่นทางจมูกรับรสทางลิ้นรับเย็นร้อนอ่อนแข็งทางกายแล้วก็เก็บไว้ภายในจิต ในการสัมผัสครั้งแรกมันก็เป็นอวิชชา แต่ในที่สุดมันก็เกิดความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะงั้นเราจะเห็นว่าประสาทสัมผัสของเราเป็นที่มาของวิชาก็มีอวิชชาก็มีที่มากิเลสก็มีที่มาของธรรมะก็มี เห็นรูปบางอย่างเกิดความเกลียดก็แสดงกิเลสเพิ่มขึ้นเห็นรูปบางอย่างเกิดความรักก็แสดงว่า มันก็กึ่งธรรมะกึ่งกิเลส แต่รักที่ไม่เกี่ยวเกาะในทางเพศ แต่บางครั้งเห็นรูปบางอย่างเกิดศรัทธาเกิดเลื่อมใสเกิดเมตตาเกิดกรุณาเราจะเห็นว่ามันก็เกิดธรรมะ แต่ถามว่าทำไมจึงเกิดความรู้สึกอย่างนั้นมันก็มาถึงประเด็นหนึ่งคือการจำในส่วนดีงามของบุคคลเหล่านั้นจำในส่วนน่าสงสารของบุคคลเหล่านั้นจำในส่วนน่าเคารพนับถือของบุคคลเหล่านั้น เพราะพุทธศาสนาท่านจึงถือว่าสัญญากับเวทนาคือความจำกับการเสวยอารมณ์ หรือการมีประสบการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นมา มันเป็นจิตสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งจิต และทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีความจำเนี่ยปัญหาสำคัญว่าเราจะคิดอะไรได้ยังไง ก็อยากจะคุยกับ ก็คงจะไม่ไปขัดคออะไรเขานะฮะแต่ก็อยากจะซักถาม นักวิชาการเหล่านี้เหมือนกันว่าท่านเคยคิดไหมว่า สิ่งที่เราคิดได้เนี่ยเราต้องมีพื้นฐานความจำมาก่อน ถ้าเราไม่มีพื้นฐานความจำมาเราก็คิดไม่ออก ให้เราสังเกตว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เราเห็นครั้งแรกเนี่ยเรานึกไม่ออกมันเป็นอะไร เพราะกระบวนการเหล่านี้ที่จริงมันเป็นกระบวนการทางจิต เราจำไม่ได้มากๆก็คือแสดงว่าเรามีประสบการณ์มาแต่เราก็คิดได้มาก แล้วก็มีความรู้ในแง่มุมต่างๆมีความหลากหลายออกไป ก็ยังนึกไม่ออกฮะว่านักวิชาการนี่ไปก๊อปปี้ความคิดมาจากฝรั่งได้ยังไง ทำไมไม่วิเคราะห์ดูที่จิตมานั่งสมาธิแล้วก็ดูจิตตัวเอง ดูที่จิตตัวเองเถอะอย่าไปดูตำราของฝรั่งให้มากเกินไปดูที่จิต ว่าจิตธรรมชาติคิดอารมณ์ธรรมชาติจำอารมณ์ ธรรมชาติที่รู้อารมณ์และความรู้ของเราจะลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าเรามีความประสบการณ์มากเราจะจำมากจำมากก็คิดได้มากคิดได้มากก็รู้ได้มากมันเป็นกระบวนนะฮะ มันเป็นกระบวนการในเรื่องเหล่านั้น ถ้าเราขาดกระบวนการตรงนี้เนี่ยจิตจะทำงานได้ยังไงยังนึกไม่ออกนะ แต่ท่านก็มีการอธิบายอะไรต่ออะไรออกไป ก็มากไป แต่เคยสอบถามเคยซักถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพวกที่อธิบายอย่างนี้เป็นพวกแพทย์ แต่เป็นแพทย์ที่เกี่ยวกับทางกายภาพไม่ได้แพทย์ที่เกี่ยวกับทางจิตเวช พอแพทย์ที่เกี่ยวกับจิตเวชนั้นจะอธิบายแล้วก็เป็นธรรมะล้วนๆออกมาเลย เป็นพฤติกรรมของจิตแทนที่จะเป็นพฤติกรรมของสมอง เพราะในตรงนี้มันก็กลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าบารมี ก็คือการเก็บการสะสมความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่ดีที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสนั่นเองเราก็เก็บการสะสมเอาไว้ การเก็บการสะสมในลักษณะนี้ถ้าหากว่าเก็บสะสมดีมันก็เรียกว่า เป็นบารมี แต่เก็บสะสมสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ท่านก็เรียกว่าอาสวะ แล้วการเก็บการสะสมได้มันก็ต้องมีการจำ จนถึงสะสมไว้ลึกๆเราอาจจะลืมแล้วเขาเรียกว่าสะสมจิตสันดานมันผ่านภพชาติมา ปัจจุบันนึกไม่ออกหรอก แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราบำเพ็ญเพียรจนจิตใจมีความสงบสามารถระลึกชาติได้ เราก็ระลึกรู้เห็นถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในจิตในอดีตได้ เราแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นก็มีการจำไว้ภายในจิตแต่มันอยู่ลึกมาก เราไม่สามารถจะดึงมาในเวลาที่รวดเร็วได้ แล้วก็มีเรื่องต่างๆเป็นอันมากที่เราก็จำไว้ แต่มันลืมไป เพราะมีสิ่งหนึ่งมากระตุ้นอาจจะ เป็นสิ่งใกล้เคียงกันอาจจะเป็นสิ่งตรงกันข้ามหรือเป็นสิ่งที่เหมือนกันหรือเป็นสิ่งที่แปลกเพี้ยนกันเนี่ยทำให้จิตเรากระวัด ไปนึกถึงสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาได้ แล้วถ้าหากว่าตั้งปัญหาไปในแง่ของสมองซึ่งเป็นประสาทนะ ว่าสิ่งที่ไม่เคยผ่านมาเลยในสมองคิดได้แหละ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพื้นฐานความดีความชั่วเนี่ยเป็นคุณภาพของสมองจริงหรือ และถ้าหากเราพัฒนาสมองได้จริงๆนะ เอาเฉพาะสมองเนี่ยลักษณะนิสัยล่ะพื้นเพจริตอัธยาศัยของคนล่ะ ความโน้มเอียงความถนัดความสนใจของคนมันมาจากไหนอะ แต่ถ้าเรามองจากสายศาสนาเราตอบได้นะ แต่ถ้ามองจากสายนี้ก็นึกไม่เคยออกมันมาจากไหน ที่จริงเรื่องเหล่านี้ก็น่าจะเปิดใจกว้างฟังกันนะหมายความว่าให้ทางนักวิทยาศาสตร์พูดมาดูซิ เราก็ซักถามเขาก็ซักถามเราเราก็ซักถามเขา เอาคนที่ศึกษาทางศาสนาในแง่มุมต่างๆเข้ามาคุยกันคืออาตมายังเคยมองเคยพูดกับผู้ใหญ่ ว่าวิทยาการก้าวหน้าออกไปเนี่ย เด็กมันเรียนด้วยระบบอย่างหนึ่งเราเรียนด้วยระบบอย่างหนึ่งแต่ถึงจุดหนึ่งมันอาจจะสื่อสารกันไม่ได้ เช่นสมมติว่าเราแสดง กำเนิดชีวิตเนี่ย ว่ามันเกิดขึ้นมาจากการผสมของเชื้อทั้งสองฝ่ายตรงนี้เด็กรู้ แต่ของเราไม่ได้ถือว่าตรงนั้นเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ มันจะต้องมีกลุ่มของพลังงานที่เป็นองค์ประกอบร่วมของ กิเลสกรรม แล้วก็สร้างขึ้นเป็นวิญญาณ มาเข้าถือครองขันธ์ตรงนั้น รูปขันธ์ตรงนั้นซึ่งผสมกันถูกส่วนเนี่ย มันก็กลายเป็นชีวิต ในกรณีที่เกิดในครรภ์กับเกิดในไข่นะ เกิดโดยผุดขึ้นโอปปาติกะท่านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือโตเป็นวิญญูชนขึ้นมาเลย เด็กก็เรียนอย่างหนึ่ง แต่เวนี้มันก้าวหน้าจนถึงกับ ให้ผสมในหลอดแก้วแล้ว ผสมนอกมดลูก แล้วก็นำไปใส่ไว้ ในตัวมดลูก จนมีธนาคารฝากเชื้ออะไรต่ออะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ยังตรงกับหลักศาสนาหรือเปล่า ที่จริงมันน่าจะมีการสัมมนามีการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน เพราะว่าพระพุทธศาสนาที่จริงเหนือวิทยาศาสตร์อธิบายได้เพราะวิทยาศาสตร์ก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยนะของเราในลงตัวหมดละ เพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดมันก็ยังองค์ประกอบเดิม เพราะจริงการผสมในหลอดแก้วมันคือการผสมของเชื้อที่เป็นรูปธรรม แต่ปัญหาว่ามีสิ่งที่ เป็นนามธรรมเข้ามาถือครองหรือไม่ ซึ่งในแง่ของวิทยาศาสตร์เองก็จะอธิบายถึงคุณภาพของยีนอะไรต่างๆออกไป และสามารถจะเลือกเพศสามารถจะเลือกคุณสมบัติต่างๆได้เนี่ย มันคงจะคุยไปก่อนนะเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นในคนพิกลพิการมันคงไม่มีในโลก วิทยาศาสตร์คงจะเลือกได้ทั้งหมด ก็เป็นปัญหาที่น่าจะศึกษาต่อไป แต่เราจะมองด้านศาสนานะว่าศาสนานั้นจะเน้นไปที่ตรงนี้ว่า ไอ้สิ่งที่เกิดสะสมนั้นคือความรู้สึกที่ดีทั้งหลายเนี่ย การทำดีการพูดดีการคิดดีการเห็นแล้วก็มีความรู้สึกดีเกิดขึ้นเนี่ย แล้วก็สร้างความโน้มเอียงภายในใจ มันพัฒนาปัญญาขึ้นมา พัฒนาความเมตตากรุณาขึ้นมาพัฒนาน้ำใจที่เสียสละขึ้นมาเป็นต้นเนี่ยตรงนี้ก็กลายเป็นพวกบารมีธรรมขึ้นมา ประการสำคัญที่ว่า เวลาตั้งความปรารถนาคือคิดภายในใจเนี่ยมันมีตัวกระตุ้น คือเห็นทุกข์ของเพื่อนร่วมโลกด้วยกัน ที่กำลังเผชิญกับทุกข์ภัยอะไรต่างๆนี่มากมายก่ายกองเหลือเกิน แล้วมันอยากจะมีส่วนแบ่ง ในความทุกข์ที่คนเหล่านั้นกำลังประสบอยู่ เพราะขณะจิตที่ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในครั้งแรก ก็ มันสืบเนื่องมาจากการเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆแล้วก็อยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่กล้าพูด แต่ก็มีความรู้สึกลึกๆขึ้นภายในใจเนี่ย ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าเราตรัสรู้แล้วจะให้คนอื่นตรัสรู้ด้วย เราพ้นแล้วจะให้คนอื่นพ้นด้วย เราข้ามได้แล้วจะให้คนอื่นข้ามได้ด้วยเป็นเรื่องใหญ่นะ คือการคิดอย่างนี้คืออุปมาให้ครูบาอาจารย์เขาฟัง เพราะที่จริงคุณสมบัติในลักษณะเนี่ยเราก็มีอยู่ระดับหนึ่งมันก็ห่างไกลจากพระพุทธเจ้าแหละแต่ว่า เราสามารถนึกเทียบเคียงได้นะ เพราะตามปกติแล้วคนเราเวลาได้สัมผัสสิ่งที่ดีๆเห็นรูปสวยๆได้ฟังเสียงไพเราะได้ดมกลิ่นหอมๆได้สัมผัส รสได้ลิ้มรสอาหารที่อร่อย ได้สัมผัสสิ่งที่ น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ใจมันจะคิดถึงคนที่เรารัก หรืออยากจะให้เขาได้สัมผัสด้วยยกตัวอย่างว่า ไปทัศนาจรที่ใดที่หนึ่งเห็นทิวทัศน์สวยงามเห็นบ้านเมืองก็สวยงามก็อยากให้คนที่เรารักเราเคารพเราศรัทธาอะไรก็ตามนะฮะ เรารู้สึกที่ดีๆแต่พอไปเห็นด้วยแต่พอดีท่านไม่ได้มาเราจะถ่ายรูปเหล่านั้นมาให้ท่านดู นั่นแสดงว่าเราได้เห็นก็อยากให้คนอื่นได้เห็นด้วย แต่ความคิดของเราแคบนะความคิดเราแคบเพราะเราจะบีบไว้เฉพาะคนที่เรารักเท่านั้น ของพระโพธิสัตว์ท่านใช้คำว่าผู้อื่นคือสรรพสัตว์ โดยจุดมุ่งหมายนั้นต้องการจะให้สรรพสัตว์ได้สัมผัสอย่างที่ทรงสัมผัส แสดงพื้นฐานนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเรานั้นเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆซึ่งเกิดขึ้นภายในใจเรา เรารับประทานอาหารอร่อยได้กินขนมอร่อย ก็นึกถึงคนที่เรารักเลยซื้อมาฝาก เพื่อจะให้ท่านได้กินด้วย หรือไปเห็นเสื้อผ้าสวยงามมาตัวเองซื้อแล้วก็ซื้อไปฝากคนอื่นเป็นต้นอย่างนี้ เพราะนั้นเรามีอยู่โดยธรรมชาติ แต่ว่าเราจะบีบในตัวคน ที่เรารักเราเคารพเราศรัทธาเรานับถือก็แล้วแต่ บางครั้งบางคราวเนี่ย เช่นด้วยแรงของศรัทธา เราก็ตะลึงนะบางทีก็งงๆ คือโยมเอาของมาจากต่างประเทศนะ แต่บางทีของนั้นก็ส่งมาจากต่างประเทศ เป็นผลไม้เข้าใจว่าคงจะผลสองผลอะไรเนี่ย อุตส่าห์แบ่งมาให้เป็นซีก เพื่อจะให้ได้ฉันด้วย แต่เห็นว่าท่านเจ้าคุณคงไม่เคยเห็นเอามาให้ได้ฉันด้วย นั่นก็เกิดขึ้นจากความรู้สึก เคารพนับถือศรัทธาของท่านเหล่านั้นแล้วก็เพียงแต่อนุโมทนาแต่มันก็แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าเราเองมันก็มีลักษณะอย่างนั้น เวลาเกิดได้อะไรขึ้นมามันจะคิดออกข้างนอก บางทีเราไปบรรยายอบรมในที่ต่างๆมีคนถวายข้าวของมาเยอะ หลายคน เราจะนึกถึงพระภิกษุสามเณรในต่างจังหวัดนึกถึงคนชรานึกถึงเด็ก แล้วก็ถ้าเห็นว่าเอาไปแจกได้เราก็เอาไปเลย แต่อย่างน้อยเราก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ถ้ามีปัจจัยก็ไปหาเพิ่มเติมขึ้นเพื่อจะนำไปแจก เพราะเวลาคิดส่วนใหญ่มันคิดคนมากทุกที มันเกิดมีปัญหาเหมือนกัน แต่บางอย่างคนที่เราคิดถึงก็ไม่มากเพราะฉะนั้นไม่มากเราก็ให้ได้ทันที นั่นแสดงว่ามันพื้นฐานตรงนี้ทุกคนมี ไม่ใช่เจาะจงคนใดคนหนึ่งทุกคนมีโดยธรรมชาติ แต่ก็ให้สังเกตได้ที่ใจตัวเอง ว่าลักษณะของพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านเห็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน้นสมัยที่ท่านยังท่องเที่ยวในสังสารวัฏ ท่านเห็นพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ แล้วก็ช่วยคนอื่นให้ตรัสรู้ตามด้วย ตัวเองก็อยากทำงานตรงนี้พอรู้สึกมันได้ประโยชน์อเนกอนันต์เกิน แต่ในชั้นแรกก็เป็นในเพียงความรู้สึก ทำนองว่า เมื่อเราตรัสรู้แล้วจะให้คนอื่นตรัสรู้ด้วยเราพ้นแล้วจะให้คนอื่นพ้นด้วยเราข้ามได้แล้วจะให้ผู้คนอื่นข้ามเราที่จริงเป็นเรื่องเดียวกันนะ เป็นภาษาที่ สื่อสารในลักษณะที่ ให้ผู้ฟังซึ่งได้ยินได้ฟังแล้วมีความเข้าใจด้วยประโยคใดประโยคหนึ่ง ที่จริงตรัสรู้ก็คือพ้นแล้วจากสังสารทุกข์หรือก็พ้นแล้วจากกิเลสการตรัสรู้นั่นเองคือข้ามห้วงน้ำคือกิเลสได้ข้ามห้วงน้ำคือสังสารวัฏได้ มันเป็นการพูดในเรื่องเดียวกัน เพราะในพื้นฐานที่อัจฉริยะตัวนี้มันก็สะสมสะสมสะสมผ่านภพชาติมาเรื่อยๆรักษาความรู้สึกที่ดีเหล่านี้ไว้ก็ผ่านมาถึง7 กัป ก็เรียกว่า7อสงไขยกัปนะครับ แล้วก็ผ่านมาถึง9 กัป เปล่งวาจาออกในลักษณะอย่างนั้น ทีนี้พอเปล่งวาจาเนี่ยมันก็เริ่มคิดแล้วเพราะว่าจิตใจมันมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ก็ดูแล้วคล้ายๆกับเรื่องจินตนาการของบุคคลที่เห็นใครอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันสร้างแรงบันดาลใจ ลองสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าจะถามมาได้แรงบันดาลใจจากใครเนี่ย บางทีจะมีแหล่งที่มาของแรงบันดาลใจนี่เยอะเป็นจุดๆๆๆไป อาจจะได้คุณสมบัติตรงนั้นจากคนนั้นอาจจะได้การพูดจากคนนั้นอาจจะได้แนวเขียนจากคนนั้นอะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็กลายเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ผลักดันให้เกิดกระตือรือร้นเกิดความเพียรพยายามเกิดมุ่งมั่นที่จะ พยายามเป็นอย่างที่ท่านเป็น คือเดินตามรอยท่านไป คนระดับพระโพธิสัตว์ประเภทนี้ประเภทเรียกนี้เขาเรียกว่าเป็นอนิยตโพธิสัตว์นะคือยังไม่เที่ยงแท้ยังไม่แน่นอน ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่เนี่ย ท่านก็มีความคิดเหล่านี้รักษาคุณภาพความคิดเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง เพราะคนเราที่รักษาความคิดตรงนี้ได้อย่างต่อเนื่องนี่ไม่ใช่ง่ายนะฮะมันผ่านภพชาติ เพราะว่าคนเราเจตจำนงที่ตั้งใจ ในการทำความดีนั้นจะเป็นการทวนกระแสกิเลสทวนกระแสอารมณ์ แต่ตามปกติแล้วจะไปไม่ค่อยรอดคือไปอยู่ไม่ได้นาน แต่มันจะเกิดท้อถอยเมื่อก่อนมีการปลุกร่มมีการปลุกเร้ามีการกระตุ้นมีการล่อในผลประโยชน์ต่างๆรู้สึกฮึกเหิม แต่พอเข้าภาคสนามจริงๆเริ่มจะท้อถอย แล้วพอถึงจุดหนึ่งก็เลิกรา คือทำไม่ได้ แนวที่เหมือนกับการแข่งขันมาราธอนที่อุปมาให้ฟังในวันก่อน เพราะคนระดับพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านไม่ปล่อยวางความรู้สึกที่ดีตรงนี้ นอกจากคิดอยู่ภายในใจก็ออกมาทางวาจา ออกมาทางวาจาได้ก็เริ่มตั้งความปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้า ที่บังเกิดขึ้นเป็นในใจครั้งแรกของพระโพธิสัตว์ ในชาติแรกนะท่านเล่าในชาติแรกก็เกิดเป็นคนยากจน แต่ว่าพอดีมันเกิด ไปในเรือกับมารดา แล้วก็เรืออับปาง ตัวเองก็กลัวมารดาจะเป็นอันตรายก็แบกมารดาของตนว่ายไปในกระแสสมุทร แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะ ตนก็เห็นคนเป็นอันมาก ที่กำลังแหวกว่ายแล้วก็จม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 ไปเรื่อยๆแต่ว่าท่านเองนั้นก็ไปช่วยคนอื่นไม่ได้ เพราะถ้าแบกแม่คนเดียวก็สู้ไม่ไหวแล้วนะ ก็แบกแม่ตัวเองขึ้นฝั่งได้ แต่นึกสงสารคนที่ตาย เลยก็เกิดความคิดดังกล่าวขึ้นมา ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี